หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำ มันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน ดวงดาวยังสกายทอแสง เรายังแรงยามบนบนฟ้าไกล ใจเรารวมประสาน จับตา โอ้ยกูไอ้เหี้ยกูใจหายใจคว่ำกลัวมึงจะไม่ได้ออก ไอ้เหี้ยเอ้ยเราร้องว่าไม่ยอมให้ผู้ใด มาทำลายลิดรอนสิทธิเสรี ที่เราพยายามเมื่อเรายังหายใจ จับมือเราเดินก้าวไป เราคือเพื่อนกัน เราคือเพื่อนกัน โย่เราคือเพื่อนกันเพื่อนกัน
โอ้ย เสื้อแดงเรายินดีด้วย
หนวดไปไหนหนวดสู้ด้วยกันนะ
หนวดหายไปไหนอุดมการณ์ยังเหมือนเดิม
เดี๋ยวออกมาไม่สามเดือนหนวดขึ้นเหมือนเดิม
สู้ใจใจเนี่ยเรามารับคนเสื้อแดงเหมือนกัน
เป็นส้มแล้วนะเว้ย
แต่แต่ส่วนมากคนที่มาตรงนี้ก็คือ
แดงมาทุกคนเลย
ไม่กินแล้วออกมาเป็นเสื้อแดงเหมือนกัน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เราก็เป็นเหมือนกัน
มีพวกกูไม่ผิดสัญญากับมึงนะ วันนี้กูเครียดมาจากโคราชเลยนะมึง
แต่มันจะ
ไอ้เหี้ย
ยังไงก็เป็นพี่น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเอาน้ำพริกให้มึงกิน เดี๋ยวกูไปเอาน้ำพริก
ทุกคนยังสู้เหมือนกัน จะเรียกร้องพี่น้องที่ติดคุกในคดีการเมืองเราจะเดินหน้าสู้ต่อไปเหมือนเดิมคนเสื้อแดงถึงแม้ว่าเราจะเป็นแดงแต่ ยังไงก็เป็นพี่น้องเสื้อแดงแต่อุดมการณ์เราจะเปลี่ยนไปเป็นช่างแต่เราก็อุดมการณ์เดียวกันสู้ๆ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับ
โทษทีหลังๆก็ได้ไปเยี่ยมแต่ว่าดีนะที่ออก
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อย่าลืมบอกทนาย
เพื่อนหนูคนที่ฟันหลองหน้าชื่ออะไรที่อยู่ที่กับหนูอะเขาต้องช่วยเขาเขาได้ไปอยู่เขาไม่ได้ไปญี่ปุ่นแล้ว เขาที่ต้นแอร์ แม่มาแม่มาก็ตั้งแต่
ไอ้จริงจัง
เช้าเนี่ย
เมื่อกี้รถสอบสวนกลางเข้าไปกูเสียวสันหลังเลยพี่ มีโอ้มีคนมาบอกว่ามึงมีหกคดีกูบอกว่ากูก็เถียงกับมันอ่ะ อย่างน้อยมึงมีน้ำพริกไปปลอบใจ น้ำพริกกูไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง
แสบร้อนนะ
รอบหน้ามึงต้องโดนหนึ่งหนึ่งสองเป็นเพื่อนกู
ไม่โดนแล้ว
เดี๋ยวถ่ายรูปที่หน้าป้ายหน่อย
พริกพริกเผาปลาช่อนนะคะ มีเจ้าเดียวในประเทศไทยไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง
ชินจัง
จังนะคะ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้ชินจังตลอด
ถ้าชินจังได้ออก
วันนี้ได้อิสรภาพแล้ว
เออ
มาขึ้นมาถ่ายรูปรวม
ไอ้ที่เอามึงไปดองไว้ แต่มึงได้เงินชดเชยไม่เป็นไร
ไอ้พวกเสื้อทีมมา มาแล้วขึ้นมาถ่าย
อุ้ยแม่มึง
ไม่ครับไม่มีใครเป็น
ไม่เป็นไรนะ
ครับผมสบายดีกันทุกคน
สบายแล้วมึงออกมาทำไม คุกสบาย
เดี๋ยวกะว่าจะไม่ออกมาละเขาปล่อยออกมา
อ้าวเจ้าหน้าที่ได้ยินไหมชินจังบอกไม่อยากออกมึงคิดเหมือนกูเลยอยู่ข้างในแม่งบ้าน
กะว่าจะอยู่กับเป็นเพื่อนในนักโทษการเมืองในนั้นแหละ
บ้านก็ไม่ต้องเช่านะ
ข้าวก็ไม่ต้องซื้อปรึกษาหาเลยไม่ต้องเสียสตังค์
ขอโทษนะคะเพื่อน
ขอขอรูปหนึ่ง
เมื่อกี้มัน
ขอรูปหนึ่ง
เออกูยังไม่ได้ถ่ายรูปกับมึงเลย
เขาไม่รู้หรอกว่าว่าเราสนิทกันขนาดไหน ตอนนี้พี่เลิกกินเหล้าแล้ว
กูไม่กล้าสนิทกับมัน
เราเคยรู้จัก
มาถ่ายรูปรวมเลยถ่ายรูปรวม
เอ้าผมตรงนี้ครับ
กล้องเรากล้องเรา
มึงต้องสามนิ้วอย่างเดียว
พี่สีผมเอา
มาแล้วมาแล้วเบาได้เบา สองสาม
ก็แม่งเมื่อกี้มันออกมามันยัง I love you อยู่เลย
รอตุ๊กก่อนรอตุ๊กก่อนเอาใครกดให้มั่งเอาลูกอ่ะ
เขาไม่รู้หรอกว่าเรา
มามา
สนิทกันขนาดไหน
น้องที่อยู่กับมึงมารับมึงรู้ไหมนะ อยู่แดนสี่ด้วยกันนะ
อ่าได้ยังครับ ชินจังคือบุคคลสำคัญนะครับ ไม่เหมือนใครไม่เหมือนใคร
อย่าให้กูเห็นมึงทำท่าอย่างทักษิณอีกนะ
เดี๋ยวลูกออกไปก็หา
รักทุกคน
จริงจัง
ไม่มึงไม่ต้องเลย
รักทุกคน
ไอ้กับกูมา
โอ้ยสมัยผมที่ได้ผมทำบ่อยแล้ว
เหี้ยออกมาก็ยังไอ้ทักษิณอยู่ละมึงเออรอบหน้าไม่มี
เนี่ยไอ้ที่มานี่ต้มแล้วโอ๊ยมาแล้วพี่วันนี้
สู้มันอยู่ที่ใจ
ใส่แว่น
ไม่เกี่ยวกับบุคคลหรอกอุดมการณ์เนี่ยเราสู้เพื่ออะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกพี่น้อง
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นน่ะ
ไหน
พี่นั่งกินเบียร์อยู่ข้างหน้า รอน้องมาเนี่ย
นั่งกับใคร
คนหลายคนพี่อยู่พี่จัดไว้ให้แล้ว
ทีมใหญ่ไฟกระพริบเว้ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปยังไม่ได้ถ่ายรูปให้เลย
พี่จอดเนี่ยไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งกินน้ำเฮ้ยพี่
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
ไหนพี่บอกพี่อยู่ใต้ไง
เอามา
ถ่ายเลยถ่ายเลย
มามาเลยมานี่มาถ่ายเลยถ่ายเลยลงมา
โฉมหน้าเดอะแก๊ง
เฮ้ยเดอะแก๊งเดอะแก๊งเก่าเดอะแก๊งเดอะแก๊ง แก๊งเนี้ยก็จะมีตัวผู้อยู่ตัวเดียวแก๊งเนี้ย